โหนั่นน่ะยังไม่น้ำมันยังไม่ลงสักสักหยดเลยไปทอดตอนไหน
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับอืม เช้านี้กินอะไรนะครับผม พี่ถึกป้อนอะไร
กับโอวัลตินปาท่องโก๋ครับ
โอวัลตินกับปาตั้งโกนะครับแม่อยากกินนะครับ อืม เช้าเช็ดตัวแล้วก็แปรงฟันเช็ดหน้าแล้วนะครับ อืม ค่อยๆกินเด้อ อืม
หวานไหม
อืม
หวานก็เลยไปแล้ว
เออก็โอเคแล้วนะแม่นะรสชาติโอเคแล้วนะ กินโกโก้นะครับ อืม ค่อยๆเคี้ยวนะ อ่า อืม
โกเกียวกับโกไอ้นั่นไม่เหมือนกัน แป้งคนละแบบนะ อันนั้นมันกรอบนอกนุ่มใน
และอันนี้อ่ะ
นี่มันนิ่มอย่างเดียว
นี่อย่างเดียว
ทีแรกโดนหนักนิดนึง
อืม ค่อยๆเคี้ยว อืม
ใหญ่กว่าบ้านเราด้วย
ฮะใหญ่กว่าบ้านเราใช่ไหมโอเค
ใหญ่กว่าบ้านเราโอ้
ใหญ่กว่าบ้านเราเล็กกว่านี้
แม่บอกปลาต้องโกเกียวที่นี่ตัวใหญ่นะครับแต่ห้าบาท
ผมว่ามันสองบาทสามบาทนี่แหละห้าบาทนี่แหละไม่ได้หรอกเล็กกว่านี้
อืม
ช้อนเล็กนะกล่องก็เต็ม
อืม
ช้อนขนาดนี้
เออเออ
กินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยคุยเดี๋ยวติดคอ อืม
แกมันทำอะไรมันกินอ่ะ
อืม
ทำหรอก ก็ตื่นสายให้เพจบอกเรา
อืม
ทำพริกขิงก็ต้องมาอุ่นอยู่ในตู้เย็นเย็นแจ้งแง่งหน่อย
อืม
พูดถึงนะ ถ้าจะไม่ต้องอุ่นนะ
ทำไมอ่ะ
เอาออกไว้ตอนเช้าอ่ะไอ้ออกไว้ตอนสัก
เออ
ตีหนึ่งอ่ะ
อ่าฮะ
ออกไว้ในตู้เย็นข้างล่างให้มัน ไม่แข็งอ่ะ
เออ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 
ไก่มันจะมีเมือก มันจะถึงมันอากาศเย็นด้วยนะจบเลย
อืมอืมอืมให้แม่เขาเคี้ยวก่อนไม่ต้องให้เขาคุย
แต่มันมีคอเลสเตอรอล
เออกินกินเฉยๆไม่ต้องพูด
อ้าว
อ่ะมา
เลสเตอรอล
พอแล้วโอเคครับ
งามไป ไปแล้ว
นี่หมดแล้วครึ่งตัว ครึ่งของมันนะสองบาทห้าสิบ พอเห็นลูกกินเองเหลือครึ่งไม่ถึงครึ่งแน่